อีกรอบไหม
ได้ มันจะเหมือนเดิมไหมอ่ะ เริ่มใหม่เลยไหมคะ
เริ่มที่ราคาเลยครับ
โอเค ยางนอกสวาโล
ยัง เห็นไหม
เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ลุกลุก
เขาพูดไม่ถูกไง เขาก็เลยเคลี้ยงให้
<laughs> ฟ้าลงโทษ
โอเค จบไหม
อีกรอบไหมครับ
ฮะ
นะหมายถึงว่าเมย์ใช่ไหม อันนี้คือ
รอบ
พูดคนละท่อนได้ไหม
อยู่
ได้มา
ต่อรองอีก
สองรอบได้ไหมอ่ะ
ได้กี่รอบก็ได้แต่ให้พูดให้ได้
ไม่หมายถึงว่าสองท่อนน่ะเอามาแปะกันได้ไหม
ไม่ได้มันกระตุก
อืม หนูจะอยู่นิ่ง
พร้อมนะครับ5 4 3 2 1
ยางของเรานะคะสามารถใส่ได้กับรถหลายยี่ห้อ เช่น จาเลียน
สาเลียนครับ ทำไม
เซนทอร์
รีเจนกับสาเลียนมาคู่กัน พร้อมครับ5 4 3 2
ยางของเรานะคะสามารถใส่ได้กับรถหลายรุ่น เช่นยี่ห้อ Stallion Centaur Legend Suzuki GD 110 Yamaha SR นะคะ แล้วก็พวกรถแต่งแนวคาเฟ่และแท็กเกอร์เกือบทุกยี่ห้อเลยค่ะ เกือบทุกรุ่น อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งได้ละอีกรอบหนึ่งได้ละ
ได้ มาดีแล้วมาดีแล้ว5 4 3 2 1เริ่มครับ
ยางของเรานะคะสามารถใส่ได้กับรถหลายรุ่นเก็บมาอีกที
สามารถใส่ได้กับรถหลายยี่ห้อ
หลายยี่ห้อตกลงเอาหลายยี่ห้อใช่ไหม
หลายยี่ห้อ
หลายยี่ห้อเช่น
สตาเลียน
แต่อันสุดท้ายเกือบทุกรุ่น โอ้